กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive โดยคลิปนี้ครับ เราจะมาอัปเดตข้อมูลเกม Blue archive นะครับผมนะบนแพลตฟอร์ม Steam ครับ และจากที่ไลฟ์นะครับผมนะ สามจุดห้า ผ่านไปครับผมก็มีการประกาศว่าตัวเกม Blue archive ครับผมจะมีการนำลงในส่วนของแพลตฟอร์ม Steam นะครับนะซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะเปิดให้บริการประมาณช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็รอคอยครับผมในส่วนของอัปเดตข้อมูลนี้นะ เพราะว่าอยากจะเล่นนะครับผมบนแพลตฟอร์มที่เป็นมาตรฐานตรงนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะ แน่นอนว่าเซนเซหลายๆท่านครับผมนะก็รอตามข่าวคราวครับ ซึ่งวันนี้ครับก็มีการประกาศอัปเดตมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้เกม Blue archive นะครับผมนะก็เข้ามาอยู่ของแพลตฟอร์ม Steam อย่างเป็นทางการแล้วนะ ที่เหลือก็แค่รอในส่วนของการประกาศ นะครับผมว่าเปิดอย่างเป็นทางการนี้เปิดเมื่อไหร่นะ และเช่นเดียวกันนะครับผมนะเรามาดูส่วนของข้อมูลต่างๆกันบ้างนะครับในส่วนของเกม Blue archive ครับผมนะก็เข้ามาอยู่ในส่วนของแท็กน่ารักขำขัน และเป็นอนิเมะเน้นการเล่าเรื่องบวกกับกลยุทธ์ต่างๆนะ อ่าซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของข้อมูลนะครับผมของอ่าระบบนะครับผมนะ interface ครับผมก็จะไปทั้งในส่วนของเวอร์ชันภาษาไทยอังกฤษจีนและก็เกาหลีครับส่วนคำบรรยายนะครับผมนะก็มีในส่วนของเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนและก็ภาษาเกาหลีส่วน เสียงพากย์นะครับผมนะจะมีสองภาษาครับผมก็คือเกาหลีกับญี่ปุ่นเป็นที่หลักนะดูลักษณะเล่นเนี่ยตัวเกมจะเน้นไปถึงในส่วนของเซิร์ฟ global นะแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเกมนี้จะอยู่ในส่วนของเซิร์ฟ global ไหมหรือว่าจะแยกในส่วนของเซิร์ฟนะครับผมแยกต่างหากไปเดี๋ยวก็ต้องรอในส่วนของการอัปเดตข้อมูลตรงนี้เอากันละกันแต่โดยส่วนตัวแล้วนะผมเชียร์ให้รวมในส่วนของการเป็นในส่วนของเซิร์ฟ global นะ เพราะว่าก็ไม่อยากเริ่มเล่นใหม่เหมือนกันนะแล้วก็จะให้กลับไปเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตามแพ็คพวกเกมปัจจุบันอยู่ค่อนข้างจะถือว่าไกลอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยโดยส่วนตัวผมก็อยากให้มันอยู่ในส่วนของเซิร์ฟ global เป็นที่ตั้งเลยนะ เพราะว่าก็อยากเล่นครับผมนะบนแพลตฟอร์มที่ได้มาตรฐานที่ดีกว่าด้วย ในส่วนของ community นะครับผมนะหลังจากที่มีการประกาศออกมาเนี่ยก็ยอมรับเลยว่าได้เสียงตอบรับครับผมจากเหล่าเซนเซ่ทั้งหลายหรือเหล่าภัยสังคมของพวกเราครับผมได้อย่างดีมาก และแน่นอนครับผมว่าตัวเกมนะครับผมเขาก็มีการแจกของรางวัลต่างๆติดมาด้วยนะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการพูดถึงครับผมในส่วนของอีเวนต์แคมเปญนะครับผมแจกของรางวัลต่างๆนะครับนะในส่วนของ event gift นะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีในส่วนของการเติบโตกดในส่วนของติดตามนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของตั๋วกาชานะครับผมนะหนึ่งใบด้วยนะครับผมนะก็เมื่อกดในส่วนของหนึ่งแสนนะครับนะ ถามว่าถึงไหมเอาจริงครับผมนะตัวเกมเพิ่งประกาศออกประกาศออกมาเมื่อกี้เองนะแต่ตอนนี้คือยอดกดติดตามนะครับผมกับ community นี่คือวิ่งอย่างไวมากแปลว่าเหล่าเซนเซทั้งหลายครับผมก็น่าจะรอคอยของรางวัลนะครับผมนะตรงอยู่ส่วนที่อยู่พอสมควร และแน่นอนครับผมในส่วนของ community ต่างๆนะครับผมนะคนก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะว่าเฮ้ยว่าอยากให้เข้ามาเปิดไวๆกันพอสมควร ในส่วนของกระดาษสนทนานะครับผมนะที่มีการตั้งกระทู้กันพูดถึงเนี่ยก็โหวิ่งไวมากครับนะ อ่ะนะครับผมในส่วนของกลุ่มกระดาษสนทนานี่คือไปไวมากครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาษารัสเซียญี่ปุ่นเกาหลีนะครับผมนะก็ที่ว่ามาครบกันเลยนะ อืมก็โอเคครับดูลักษณะแล้ว BlueArchive บนแพลตฟอร์ม Steam เนี่ยน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีนะก็ที่เหลือก็แค่รอดูนะครับผมในส่วนของการอัปเดตครับข้อมูลต่างๆว่าตอนนี้จะมีแจกของรางวัลอะไรบ้างตอนที่เกมเปิดให้บ้างนะครับอ่ะอันนี้ครับผมนะก็จะมีนะในส่วนของ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมนะก็เป็นผู้ในส่วนของใบรายงาน อี พี นะ ห้าหมื่น ห้าหมื่น นะครับผมนะก็จะเป็นพวกตำรา skill ต่างๆนะส่วน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผมนะก็จะเป็นแต้มนะแต้มอ่าเหรียญบอกทักษะครับผมแล้วก็หนึ่งแสนก็จะเป็นตั๋วกาชานะที่เหลือเราก็ต้องรอลุ้นเอาใครที่มีในส่วนของ Steam ครับผมก็อย่าลืมกดไปติดตามนะครับผมนะ search ได้เลยครับผมในส่วนของ BlueArchive นะก็จะขึ้นมาทันทีเลย เอาละครับผมคลิปนี้ก็คงจะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะขอบคุณครับผมที่รับฟังจนจบหากชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะถ้าเกิดมีข่าวข่าวอัปเดตอะไรก็จะมารีบรายงานทันทีครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ